สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนนะครับในการไตร่ตรองในการพูดนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะพูดนะครับ เราต้องมีการไตร่ตรองความคิดของเราไว้ก่อนนะครับจำไว้เสมอนะครับว่าก่อนที่เราจะพูดเนี่ยเราเป็นนายคำพูด แต่หลังที่เราพูดไปแล้วคำพูดเป็นเจ้านายเรานะครับ เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดไปนะครับ แล้วถ้าเกิดเราพูดไปโดยไม่คิดนะครับ มันก็จะนำปัญหามาสู่เรานะครับ โอเคครับเรามาดูนะครับว่าสิ่งที่ใช้ในการไตร่ตรองต้องเป็นอะไรบ้างครับ อย่างแรกนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความจริงครับ ถ้าเกิดใครจะพูดอะไรเนี่ยคุณต้องมั่นใจนะครับว่ามันคือความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ความจริง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นความจริงที่คุณฟังเขาเล่ามาแล้วไม่มีการตรวจสอบนะครับว่ามันจริงหรือเท็จนะครับ อันนี้ไม่ได้ อย่างที่สองก็คือในเรื่องของมีประโยชน์ครับ ถ้าเกิดสิ่งที่คุณพูดมาให้มันเป็นความจริงแต่มันไม่มีประโยชน์ มันก็หาสาระแก่นสารของสิ่งที่พูดไม่ได้นะครับ ว่าเฮ้ยมันจะทำให้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา อย่างที่สามนะครับ นอกจากจริงมีประโยชน์แล้วมันต้องพูดด้วยจิตใจที่มีความเมตตากรุณานะครับ นั่นก็คือมีความสงสารนะครับ แล้วก็ปรารถนาให้ผู้อื่นจะพ้นทุกข์นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การพูดที่แก้ไขปัญหานะครับ เพราะบางคนนะครับพูดความจริงไหมจริง มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ แต่สิ่งที่พูดออกมานะครับ โอ้โห สร้างความเป็นศัตรูนะครับ แล้วก็สร้างความร้าวฉานขึ้นมาอย่างเยอะมากนะครับ บางคนก็สร้างความแตกแยกนะครับ แทนที่ทำให้องค์กรมันรวมกันนะครับ ก็ทำให้องค์กรแตกแยกนะครับ อันนี้ก็จะเห็นบ่อยมากครับ ฉันถือว่าฉันพูดจริง ฉันมีประโยชน์ฉันพอแล้ว แต่ว่าคุณไม่พูดด้วยจิตที่มีเมตตากรุณาเนี่ย คุณก็จะสร้างความแตกแยกนะครับให้กับสังคมนะครับ และอย่างที่สี่อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของกาลเทศะนะครับ ต้องรู้นะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่พูดเนี่ยมันเหมาะกับเวลาเหมาะกับสถานที่หรือเปล่า เอาหลายคนเลยถามพี่อันเฮ้ยมันมันเกี่ยวเหรอพี่อันกาลเทศะอ่ะเดี๋ยวพี่อันยกตัวอย่างง่ายๆนะเรื่องกาลเทศะนี่มันง่ายมากครับ ก็คืออย่างเช่นว่าถ้าเกิดใครดูหนังเรื่องพระพุทธเจ้านะครับ จะเห็นใช่ไหมครับว่ามีตอนหนึ่งนะครับ มีผู้หญิงนะครับ ที่เขาเสียลูกไปนะครับ แล้วก็ก็มีความเป็นแบบอะไรคลั่งนะครับ แล้วก็เลยไปขอให้พระเจ้านะครับ ช่วยให้ลูกฉันฟื้นขึ้นมาเถิดพระเจ้าท่านบอกว่าทำได้สิ แต่เจ้าต้องไปหาเมล็ดผัก ถ้าพี่อันจำไม่ผิดผักกาดนะ จากบ้านใดบ้านหนึ่งก็ได้ ขอแค่เม็ดเดียว แต่ว่าจะต้องมาจากบ้านที่ไม่มีคนตายเท่านั้นนะ ผู้หญิงคนนั้นได้ยินอย่างไงก็ปุ๊บนะ ไปเลยครับ ไปหาทุกบ้านในเมือง ทุกบ้านในเมืองบอกเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเม็ดผักกาดอ่ะให้ฟรีก็ได้ แต่บ้านที่ไม่มีคนตายไม่มีหรอก คือเมื่อผู้หญิงคนนี้ให้ไปหามาทั้งเมือง ก็เลยเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยความจริงทุกคนมันต้องตาย จากนั้นนะครับเขาก็เลยทำใจได้นะครับ แล้วพระเจ้าก็อ่ะมาเริ่มเทศนา เห็นไหมครับวิธีการสอนพระเจ้าเนี่ยบางครั้งก็ยึดกับกาลเทศะ แต่ถ้าพระเจ้าจะพูดกับพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าชาติศัตรูยังไงครับอ่าก็ต้องนั่งธรรมะเท่ๆหน่อยครับ แล้วก็เทศนาไปนะครับ เห็นไหมครับสถานการณ์เนี่ยมันก็ต้องนำไปสู่นะครับวิธีการพูดที่แตกต่างกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจบความรู้คลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ